สวัสดีครับอร่อยช่องห้ามาแล้วครับทุกศุกร์สี่โมงครึ่งแบบนี้พบกับเราสองคน
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ อร่อยช่องห้านะคะจะเอาความอร่อยเนี่ยนะคะ มาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอทีวีเลยเอาวันนี้เข้าร้านแรกของพี่เจี๊ยบดีกว่าไปซอกแซกที่ไหน
อร่อยซอกแซกใช่ไหมฮะวันนี้ผมไปที่เชนชวนชิมครับผม
เชนเป็นใครอ่ะ
เชนเขาเป็นบอก
ทำไมไม่เจี๊ยบชวนชิม
เออมันก็ไม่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 ใช่อย่างนั้นที่มันไม่ใช่ร้านพี่มันเป็นร้านของตาเชนเขา
อ๋อชื่อร้าน
เชนชวนชิม
ชื่อร้านเชนชวนชิม
เขามีเมนูที่น่าสนใจนะฮะเคยทานราดหน้าใช่ไหม
เคยค่ะ
แต่ถ้าเป็นราดหน้าข้าวผัด
ไม่เคย
ข้าวผัดเอามาผสมกับราดหน้า เขาทำแล้วแล้วก็ทำโอ้โหกลายเป็นเมนูที่ว่าดึงดูดลูกค้าทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสั่งกันเยอะมากๆเลยหลับจับอย่างนี้หลับจับคืออะไรรู้ไหม
ชี้มันมันจะกินได้เหรอพี่ ไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้
อ่ะถ้ายังอยากรู้ ไปกันที่เชนชวนชิมแต่เชนเป็นใคร
เจ้าของร้าน ช่วงอร่อยซอกแซก ตามมาตามเมนูเลยนะฮะนี่แหละครับเชนชวนชิมครับคุณผู้ชมครับมีอาหารจานเร็วจานด่วนประเภท ข้าวผัด ประเภทราดหน้า อร่อยไม่เป็นรองใครเพราะว่าเขามีความอร่อยยาวนานถึงเจ็ดสิบปีครับอร่อยขนาดนี้นะครับในช่วงอร่อยซอกแซกต้องตามไปชิมกับร้านนี้ฮะเชนชวนชิมชอบชื่อร้านนี้จริงๆเลยครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมเอ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อราเชนครับ
ลาเชนเอาแล้วครับสวัสดีอีกครั้งครับนะฮะเขาบอกว่าที่นี่อร่อยยาวนานถึงเจ็ดสิบปี
ครับตอนนี้ผมเจ็ดสิบสาม
อายุเท่าไหร่ เจ็ดสิบสาม
พอเปิดปั๊บแม่ผมก็มาขายร้านหน้า
อ๋อตั้งแต่คุณแม่ทำไว้ก่อน
อ่า
แล้วสูตรความอร่อยเอามาจากไหนครับเฮียเชนครับ
จุดจุดมาจาก กวางเจา
ที่เด็ดของเราอยู่ตรงไหนฮะ
คือราดหน้าครับที่อื่นเขามีหมูมีอะไรธรรมดาแต่ของเราเป็นหลับจับ
อืม หลับจับคือ
หลับจับ ภาษากวางตุ้งแปลว่ารวมมิตรมีกุ้งสดปลาหมึกสดปลาหมึกแดงหมูแดงหมูสด
อ่าฮะนะฮะแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งนอกจากหลับจับนะฮะ
จับวีฟาน
จับบูไฟคืออะไร
จับวีฟานเป็นสูตรโบราณเป็นข้าวมาผัดกับไข่ราดหน้าด้วยหลับจับ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับสองเมนูวันนี้เฮียเชน
ครับ
แนะนำอะไรให้ผมดีครับ
มีหลับจับนะฮะและจับวุยฟาน
ครับผม
กะเพราปูตอนนี้กำลังดังดังมากๆเลย
ขออนุญาตชิมได้ไหมครับ
ได้ครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับ
กะเพราปูนะฮะ นะฮะเดี๋ยวผมจะไปนั่งรอที่โต๊ะอาหารนะครับจัดชุดใหญ่ไปเลยนะครับ
ครับครับครับ จัดชุดใหญ่มาเลยครับ
นี่คือเจ้าของร้านฮะเจ็ดสิบกว่ายังแข็งแรงขนาดนี้นะฮะเจ้าของความอร่อยนะครับกับร้านเชนชวนชิม
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณมากครับเฮียครับเดี๋ยวผมจะไปชิมตรงนู้นนะ
ครับครับครับ ครับครับครับ
เยี่ยมยอดเลย เฮียเชนแนะนำมานะครับเป็นเมนูใหม่ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นเนื้อปูแล้วคิดถึงผัดผงกะหรี่นะฮะผัดพริกไทยดำอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้เขาใช้การผัดกะเพราแบบไทยๆเนื้อปูเป็นก้อน นี่นะฮะ คลุกข้าวเนี่ย เขาไม่เน้นความเผ็ดครับคุณผู้ชมครับเขาจะเน้นความหอมของกะเพราแล้วดึงเอาเสน่ห์ของเขาออกมาใช้แล้วก็ปรุงรสให้มันออกกลมกล่อมเนื้อปูเนี่ยเขาจะเน้นปูเป็นก้อนๆเนื้อหวานๆอร่อยสุดๆเลย นี่นะฮะอีกหนึ่งเมนูนะครับหลับจับนะฮะเป็นเมนูขึ้นชื่อเขาเรียกว่าเป็นต้นตำรับของความอร่อยที่นี่เลยนะฮะนั่นก็คือการรวมเอา ซีฟู้ดสดๆทำเป็นเส้นราดหน้านะครับเขามีเครื่องปรุงให้นะฮะที่นี่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะทานแบบรสชาติอร่อย original น่ะไม่ต้องปรุง อืมยอดคะน้าออกพอดีทุกอย่างเขาเน้นของสดของคุณภาพดีปรุงรสให้มันกลมกล่อมขึ้นมาด้วยน้ำราดหน้านะฮะสูตรความอร่อยยาวนานถึงเจ็ดสิบปี มาอีกหนึ่งเมนู อันนี้นะครับ ก็คล้ายๆหลับจับนะฮะแต่เขาจะข้างล่างก็จะเป็นข้าวผัด ข้าวผัดของเขาก็หอมหอมนะฮะน้ำราดหน้าก็หอมมากประกอบกับข้าวผัดนะฮะที่มีความหอมกระทะผัดแบบข้าวผัดไข่แห้งๆราดลงมาแบบนี้ครับยังไงก็หมดนะคุณผู้ชมครับการันตีความอร่อยกับเชนชวนชิมมาชิมกันซะอยู่ที่ถนนจันทน์นี่เองครับคุณผู้ชมครับฝั่งตรงข้ามซอยสามสิบเอ็ดนะฮะเขาเปิดยาวถึงตีสองเลยคุณสามารถมาริมรสแบบนี้ได้นะครับในสไตล์กวางเจานะครับ อร่อยแน่นี่แหละครับคือช่วงอร่อยซอกแซกนะฮะอร่อยจริง เจี๊ยบถึงแน่ ถ้าอร่อยจริงเราถึงแน่นอนครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ